สวัสดีครับ จากร้านเอ็ม อาร์ อุปกรณ์เชียงรายนะครับ เดี๋ยววันนี้ผม ที่ตั้งอยู่ด้านหน้าผมเป็นอุปกรณ์เครื่องตัดหญ้านะครับ พอดีคลิปนี้ที่ทำไม่ใช่อะไรมากนะครับ พอดีผมจะเตรียมความพร้อมพอดีว่าเดี๋ยวช่วงบ่ายๆเย็นๆก็จะเข้าไปตัดหญ้าในสวนเนาะก็อันนี้พอดีว่าจะ ได้ทำการใส่สายเอ็นสำหรับตัวนี้ที่ผมเตรียมมาก็จะเป็นกระปุกสายเอ็นนะครับของ STIHL เนาะวันนี้ที่ผมมาทำคลิปนี้ไม่ใช่อะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่สายเอ็นเข้าในกระปุกพอดีเพื่อนๆที่ใช้กระปุกสายเอ็นอยู่บางทีบางคนอ่ะสอบถามว่าวิธีการใส่สายเอ็นเข้าในกระปุกอ่ะทำยังไงยากไหมอันนี้เดี๋ยวผมก็เลยคิดว่าจะมาทำคลิปพอดีว่าจะได้เปลี่ยนพอดีก็จะได้ใส่เพิ่มพอดีก็ เลยถือโอกาสมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูเนาะวิธีการใส่จริงๆแล้วก็ไม่ยากนะครับ แล้วก็จะมีการmaintenance ในส่วนของตัวอัดจระบีหัวเกียร์ก็จริงๆแล้วไม่ยากนะครับ ก็อันนี้นี่เดี๋ยวผมพามาดูก่อน วิธีการใส่สายเอ็นเข้าในกระปุกนะครับ ตัวนี้เป็นกระปุกเอ็นของ STIHL รุ่น TrimCut เนาะตัวนี้เป็นแบบ manual นะครับ ตัวนี้จะใส่ได้ทั้งหมดประมาณ 16ใช้สายเอ็นได้ประมาณ 16 เมตร ตัวนี้ ก็ วันนี้ที่ผมมาเลือกใช้วันนี้นี่ผมพามาเลือกใช้เป็นสายเอ็นตัวนี้สายเอ็นของ Husqvarna นะครับ ตัว สายเอ็นของ Husqvarna เนาะตัวนี้ก็หนึ่งม้วนหนึ่งม้วนตัวนี้ได้อยู่ 15 เมตรนะครับ ตัวนี้ผมก็ ใช้ได้ 15 เมตรจริงๆ แล้วก็ผูกสายเอ็นใส่ได้ประมาณ 15-16 เมตร ก็พอดีนะครับ พอดีใช้ ต่อครั้ง แต่ว่าที่ผมวันนี้ผมพามาใช้เนี่ย ผมเลือกเอามาใช้2อัน2ขด เพราะว่า ตัวนี้ มันจะได้คือใช้ได้2รอบพูดง่ายๆเลย ผมขี้เกียจมาตัดเนาะตัดตอนเราพันเสร็จปั๊บมาใส่อีกรอบนึงมันจะได้ปริมาณไม่เท่ากันนะครับ อันนี้ที่ผม พามาใช้ก็เป็น2ขดเลย ก็ใส่ได้2รอบนะครับ ตัวนี้ก็อันดับแรก กระปุกเอ็นเนาะอันนี้ผมถอดออกมาจากหัวเกียร์เครื่องตัดหญ้านะเวลาใส่จะได้ง่ายนะครับนี่ ก็ถอดด้านล่างนะครับ ตัวนี้เป็นน็อตเกลียวซ้ายเนาะเวลาเราจะถอดเราก็หมุนขวา หมุนขวา หมุนขวาให้เขาเด้งขึ้นมาลักษณะนี้ดึงออกมาเลยโอเค แล้วก็ถอดตัวนี้นะครับ ถอดออกมาเขาจะถอดออกได้เลยเขาเป็นตัวประกบแค่นี้เอง สังเกตนะครับ ตัวสัญลักษณ์ข้างในกระปุกสายเอ็นเขาจะใส่ทั้งหมด2ช่องนะ ตัวนี้ก็ ช่องด้านล่างกับช่องด้านบนนะครับ ตัวนี้สังเกตดูนะครับ ลูกศรเขาก็จะบอกนะครับว่าอะไรให้เราใส่สายเอ็นเอาสายเอ็นเสียบเข้าไปตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นช่อง เป็นช่องเนี่ย สังเกตดูนะครับ ตัวนี้ เป็นช่องเอาสายเอ็นเสียบเข้าไปเสร็จแล้ว เสียบเข้าไปเสร็จแล้วเราก็อ้อมสังเกตลูกศรนะครับเขาจะบอกนี่นะครับ ชี้ไปอ้อมสวนทางตัวนี้จะเป็นตัวยึดนะครับ ยึดสายเอ็นไม่ให้ขยับที่ผมสังเกตดูนะครับ มันมี2ช่องเนาะที่ผมเลือกใช้ทั้งหมด2ขดของ Husqvarna ก็เพราะสาเหตุที่ว่าเขามี2ช่องนะครับ จะได้ไม่ต้องตัดเนาะ ตัวนี้ก็ใช้ง่ายนะครับ สังเกตวิธีอันนี้ก็ขนาด 2.4 มิลนะครับ สายเอ็นของ Husqvarna เนาะตัวนี้เวลาเราใช้งาน เขาแพ็กเกจเขาทำมาโอเคนะครับเราไม่ต้องแกะเมื่อกี้ผมพลาดไปอันนึงผมไปแกะออก ดีนะไม่ฟู โอเคจริงๆแล้ววิธีการใช้ง่ายนะครับเราดึงตรงนี้เขาจะเป็นตัวเก็บ สายเอ็นเนาะดึงออกมาปึ๊บนี่เห็นไหมครับแล้วก็เราก็ดึงออกมาได้เรื่อยๆเลยสายเอ็นจะได้ไม่ฟูนะครับตัวนี้ สองม้วน นี่นะครับ สังเกตง่ายๆตรงนี้ผมเสียบเข้าไปแค่นี้เองปึ๊บ กับอีกอันนึงเดี๋ยวนะผมเสียบช่องด้านล่างก่อนโอเค เพราะมีอีกอันหนึ่งนี่นะครับเสียบเข้าไปแค่นี้เอง แล้วก็อีกอันนึงก็เสียบเข้าไปปึ๊บ นี่นะครับแล้วก็พับไปเลยนี่ เห็นไหมครับง่ายๆ ก็พับไปม้วน ลักษณะนี้ ก็ดึง ได้เลยก็คราวนี้ก็ หมุนได้นะครับแค่นี้เอง ง่ายๆนี่ครับสองช่องด้านบนกับด้านล่าง เก็บไปเรื่อยๆครับแค่นี้เอง ไม่ยากเนาะ นี่นะครับหมุนไปเรื่อยๆจนเต็มครับเต็มเสร็จปั๊บเราเขาจะทำตัวล็อกมาเราเก็บสายเอ็นล็อกไว้ตรงนี้แล้วก็ตัดปลาย แล้วก็หลังจากนั้นเราก็เสียบเข้ากระปุกนะครับก็ง่ายๆเดี๋ยวผมขอเวลาพันสักครู่นะครับ ครับผมอันนี้เมื่อกี้ผมก็พันเรียบร้อยแล้วนะครับสังเกตดูพันเสร็จปั๊บส่วนที่เหลือนะครับอันนี้ก็เก็บเหมือนตำแหน่งตามเดิมนะครับสายเอ็นเราจะได้ไม่ฟูนะครับตัวนี้ก็2ม้วนก็ผมสามารถพันได้อีก1รอบนะครับตัวนี้ก็เก็บไว้ใช้ พันในกระปุกครั้งต่อไปหลังจากที่ผมพันเสร็จเรียบร้อยอันนี้อาจจะไม่สวยงามมากเนาะก็พันคือพันยังไงก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องสวยงามเนาะในส่วนของตัวนี้ก็พันเสร็จแล้วอย่างสังเกตดูอันนี้ช่องด้านบนเห็นไหมครับตัวนี้ของกระปุกสายเอ็นเขาจะเป็นทำไว้เป็นบ่าล็อกคล้ายๆเป็นตัวพักสายนะครับเวลาเรา พันเสร็จปั๊บเอาสายมาล็อกกับตัวนี้อย่างที่ผมว่านะครับแล้วก็ตัด ของเขาออกตัดส่วนที่เหลือออกเนาะตัวนี้ก็สายจะได้ไม่เด้งฟูกลับนะครับตัวนี้แล้วก็อีกข้างหนึ่งนี่นะครับสังเกตดูช่องด้านล่างผมก็พันเลื้อยมาตรงนี้แล้วก็มาล็อกบ่าล็อกตรงนี้ไว้ เป็นตัวพักสายเนาะออกมาลักษณะนี้หลังจากนั้นเสร็จแล้วเนี่ย ถามว่าเราใส่ เวลาเราใส่กระปุกเอ็นเนี่ย เดี๋ยวคอก่อนสกปรกอายเขานี่นะครับสังเกตดูเวลาเราสวมกลับเนี่ยสังเกตดูนะครับเขาจะเป็นช่องที่สลัดสายเอ็นออกมา อยู่สองข้างนะครับเวลาเราใส่เข้าไปเนี่ยเอาง่ายๆครับตัวนี้ตอนใส่กลับเนี่ยตัวนี้สอดเข้ามาในรู แล้วก็อีกข้างก็สอดเข้ามาในรูอีกข้างอีกฝั่งหนึ่งเนาะ มันอันนี้ก็อำนวยความสะดวกนะครับเวลา ใส่สายเอ็นเห็นไหมครับตัวนี้พอเข้าสองข้างแล้วนะครับ ตัวนี้เสร็จแล้วก็สวมลงไปเลย สวมแค่นี้เสร็จแล้วเรามาดึงตัวสายเอ็นออกปุ๊บ โอเคเขาก็จะลงล็อกของเขา มันมีตัวพักสายเอ็นไว้ก็สะดวกดีนะครับตัวนี้พอลักษณะที่ว่าเราใส่รู้สึกว่าเขายาวเกินไปเราหมุนขวาครับเขาจะเก็บสายเอ็นเข้าไปปุ๊บ ผมพอแค่นี้ก่อนประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวตอนที่จะใช้เราก็ค่อยมาวัดอีกทีว่าจะเอายาวขนาดไหนโอเคครับเวลาใส่กลับเข้าไปตัวนี้ก็สำคัญมากนะครับเวลาเราใส่กระปุกสายเอ็นสังเกตดูตัวเนี้ยตัวจะเป็นตัวล็อกไม่ให้เขาคลายตัวออกด้านล่างก็คือเวลาเราหมุนอันนี้เป็นทำงานหน้าที่ก็เขาง่ายๆก็เหมือนน็อตเกลียวซ้ายเวลาเราจับล็อกใบมีดนะเนาะตัวนี้ วิธีการใส่ สังเกตดูตัวนี้เขาจะสามารถใส่ตัวบล็อกขันหัวเทียนของเครื่องตัดหญ้าของเราได้นะครับของ STIHL เนาะตัวนี้ใช้เสียบลงไปตรงนี้หมุนได้แต่ อย่า เสียบเข้าไปแล้วใช้บล็อกหมุนนะครับตัวนี้เพราะว่าบางทีเนี่ยสังเกตดูตรงนี้จะเป็นเกลียวล็อกนะครับตัวนี้เกลียวตัวผู้กับตัวเมียเนาะถ้ากรณีที่เราว่าเราใส่เป็น บล็อกเข้าไปเนี่ยแล้วเราไปหมุนอ่ะบางทีเกลียวเขามันกินเกลียวอ่ะมันไม่ลงล็อกของเขาเนี่ยแล้วเราไปหมุนขืนเนี่ยเกลียวเขาจะเสียหายได้นะครับวิธีการใส่อย่างของผมอ่ะง่ายๆตัวนี้จะเป็นสปริงเนาะเราดันลงดันลงเสร็จปั๊บใช้มือนะครับหมุน คือถ้ามันไม่ลงล็อกอ่ะมือเราจะหมุนไปต่อไม่ได้นี่อันนี้ลงล็อกแล้ว มือเราจะหมุนไปต่อไม่ได้เราก็ค่อยๆขยับ ขยับอีกทีหนึ่งหมุนจริงๆแล้วตัวนี้ใช้มือได้นะครับ เพราะว่าหมุนเข้าไปเขาเกลียวเวลาเขาทำงานเนี่ยเกลียวเขาจะเป็นซ้ายเขาหมุนขวาอยู่แล้วเกลียวไม่หลุดหมุนแค่สุดแค่นี้ เพียงพอแล้วนะครับตัวนี้ก็เรียบร้อย ง่ายๆเลย นี่นะครับพร้อมใช้งานก็หมุนเข้ากับตัวหัวเกียร์ได้เลยของ STIHL นะตัวนี้เกลียวตัวเดียวกัน โอเคครับสำหรับกระปุกสายเอ็น ง่ายๆเลยแล้วก็ตัวนี้ก็อย่างที่ว่านะครับวิธีการอัดจระบีก็อย่างที่ผมเคยรีวิวไว้ตัวนี้เป็นส่วนสำคัญนะครับเราต้องอัดจระบีให้เขามีจระบีไว้หล่อเลี้ยงเพราะว่าตัวหัวเกียร์เนี่ยข้างในจะเป็นเหมือนเฟืองทดนะครับถ้ากรณีที่ว่าไม่มีจระบีเนี่ยมันจะทำให้เฟืองทดของเราสึกหรอเร็วเกิดความร้อนนะครับเขาต้องมีตัวที่เข้าไปหล่อลื่นนะครับอย่างตัวนี้ อันนี้เป็นบล็อกที่เขาแถมมากับเครื่องเนาะ อันนี้ของ250 250เขาจะทำบล็อกมา พอดีกันหมดเลย แต่ถ้า230เนี่ยอาจจะใช้ ตัวอื่นเนาะตัวบล็อกเบอร์ น่าจะประมาณเบอร์8อ่ะ อันนี้นะครับอันนี้ของ250ก็จะง่ายหน่อย โอ้ไม่เห็นขอโทษที นี่นะครับเมื่อกี้อยู่ตรงนี้เนาะ อันนี้บล็อกของเขาเมื่อกี้ที่ผมถ่ายไม่เห็นนี่นะครับพอดีกันเลยปุ๊บ ขันออกมา เสร็จแล้วจระบีอย่างถ้าเป็นจระบีของ STIHL ตัวนี้หลอดของเขาเขาจะทำมาพอดีกับตัวหัวตัวนี้เลยนะครับ อันนี้ผมใช้จระบีของ STIHL เนาะตัวนี้ควรจะต้องอัดจระบีตลอดเช็คจระบีเนาะ เวลามันขึ้นอยู่กับการใช้งานบางคนใช้งานมากใช้งานน้อยแต่ประมาณสักเดือนนึงครั้งนึงก็ได้ครับเช็คอย่างตัวนี้ของ STIHL อ่ะหลอดเขาก็บีบใส่ได้เลย โอเคบีบเอาแบบ เข้าไปไม่ได้โอเคพอ หันออก วันนี้เขาทำมาให้พอดีกันนะครับกับ250ใช้จระบีทั่วไปได้ครับอย่าไม่ต้องหนืดมากนะครับ พูดถึงเวลาเราเลือกจระบีเนาะจระบีตามท้องตลาดทั่วไปได้หมดแต่อย่าเอาให้มันหนืดมากก็ได้มันจะได้เวลาเราอัดมันจะได้บีบเข้าได้ง่ายนะครับ อันนี้ก็ ล็อก โอเค โอเค เรียบร้อย ครับผมก็สำหรับตัว230อีกตัวหนึ่งตัว230เวลาอัดจระบีของผมก็ใช้เป็น ไซลิงที่ผมเคยรีวิวไว้ก็ไซลิงอัดเข้าไปครับผมพยายามแค่ว่าเช็คอย่าให้จระบีขาดเนาะเพราะว่าถ้าเวลาจระบีขาดเนี่ยอย่างที่ผมว่าครับฟันเฟืองของเราหัวเกียร์สำคัญ จะทำให้หัวเกียร์เราเสียหายได้โอเคก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวตอนเย็นๆผมไปลุยงานต่อ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ